<laughs> ทำดีๆ Kirs ดูชาชา ชาชาทำนิ่งทำดูเด็ทำหน้า <laughs> เอาเขาฟอร์มทำ ฟอร์ม
ขอบคุณน้องนุ่นมากเลยนะครับ
ทำหน้าเซ็ง
ตอนนี้เนี่ยเราได้เดิน
ไหนทำหน้า10หน้าก่อนเอา10หน้า
กับพิธีการสุดท้ายในค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับ
ยิ้ม ดีใจ smile smile ก่อน
เอาอากาศนะครับพี่ เบาๆวันนี้เป็นเพียงแค่วันเริ่มต้นของเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเท่านั้นนะครับผม
นี่นี่นี่ใคร
และดิฉันก็เชื่อว่านะคะด้วยความ
นี่ นี่นี่ไปหวัดดีอีเร็ว หวัดดีอีเร็ว
ของผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่เฟิร์นและพี่โต้งในการร่วมสร้างชีวิตไปด้วยกันค่ะ
หวัดดีอี ไปเร็วอี นั่งกลับแล้ว
ใช่ครับ และในนามของเจ้าภาพและคู่บ่าวสาวนะครับ ผมขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีในวันที่สำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาวในวันนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ Thank you very much for our honored guests. Thank you for your contribution. You all have made today special, and we hope that you enjoy this evening. Thank you very much. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กับผมนะครับก็ในนามของพิธีกรชุมพลลาวเศรษฐกุลนะครับและ
ค่ะและดิฉันนางสาวชนิตารัตยานะคะ จะขอกล่าวปิดช่วงพิธีการณตอนนี้เลยนะคะ แต่ความสนุกยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะพี่แชมป์
ทำไมครับเรายังมีอะไรเรายังมีอะไรอีกนะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถร่วมรับประทานอาหารและ enjoy กับเสียงดนตรีเพราะๆได้อีกนะคะ
ครับเราทั้งสี่คนนะครับก็ขอกราบสวัสดีแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ถ่าย